พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญเช่นเดิมและเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเหรียญแบบปกตินะครับ ไม่ต้องผลิตผิดพลาดไม่ต้องแปลกแต่อย่างใดนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาหมุนเวียนเลยนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมให้ราคาแพงเหรียญละ 5,000 บาทสูงสุดนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ ดูแค่ปีพ.ศ. ที่ผลิตก็พอนะครับ รับซื้อทุกสภาพนะครับ แต่ว่าราคาเหรียญละ 5,000 บาทสูงสุดนะครับ ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอก็คือทางด้านหน้าของเหรียญปีพ.ศ. นั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ปีพ.ศ. นี้เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ เป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่ต้องดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับ จึงจะรู้ว่าเป็นปีพ.ศ. อะไรนะครับ เพราะว่า ตัวเลขบอกปีพ.ศ. ที่ผลิตนั้นจะอยู่ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ผมขึ้นทางด้านหน้าให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นสีทองเหลืองเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ปีพ.ศ. นี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญเลยนะครับ ว่าจะเป็นปีพ.ศ. อะไรนะครับ นั่นก็คือปีพ.ศ. 2542 นะครับ หากว่ามีนะครับไม่ต้องแปลนะครับ ดูว่าเป็นปีพ.ศ. 2542 ผมรับซื้อทุกสภาพนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ เหรียญนี้นะครับ ปีพ.ศ. นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากในอันดับที่ 1 นะครับ ผลิตเพียงแค่ 10,000 เหรียญนะครับ จึงทำให้มีราคานะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาหมุนเวียนเลยนะครับ ไม่ต้องแปลกไม่ต้องผลิตผิดพลาดก็มีราคานะครับ ขอแค่ว่าเป็นปีพ.ศ. 2542 นะครับ หากใครมีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ID ไลน์นะครับ ซึ่งผมนั้นได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างนะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ YYEE มี B นะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ เพราะว่ามีหลายคนหลายท่านบอกว่าแอดมาแล้วหาไม่เจอนะครับ ถ้าพิมพ์ถูกก็หาเจอแน่นอนนะครับ แล้วก็เวลาหาเจอนะครับ เวลาทักมานะครับ ก็ให้พิมพ์มาด้วยว่า รับซื้อเหรียญนี้ไหมครับ แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูเลยนะครับ ต้องส่งรูปมาด้วยนะครับ ผมถึงจะตอบนะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับ ในคลิปนี้เป็นปีพ.ศ. 2542 นะครับ